กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง
เข้าประเด็นกันเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับคนในชุมชนของคุณเหรอครับ
เกิดเหตุคนตายต่อเนื่อง3ศพ ผู้ตายล้วนมีอาการคล้ายๆกัน คือไอ แสบจมูก แล้วก็มีเลือดกำเดาไหลครับ
รวมถึงเพื่อนของคุณด้วย แล้วมีรางอะไรบอกเหตุก่อนหน้านี้ไหมครับผม
ในคืนก่อนที่เพื่อนผมจะเสีย มีคนในหมู่บ้าน ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวระยะ ปากเปื้อนเป็นรอยเลือด ทั้งมือทั้งเท้าช้ำไปหมดเลยครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เดินมาที่หน้าบ้านของเพื่อนผม คนในหมู่บ้านคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผีครับ แต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้น คุณรู้จัก PM 2.5 ไหมครับ
แล้วทำไม PM 2.5 ถึงเกี่ยวด้วยล่ะครับผม แล้วคุณรู้อะไรในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้หรอครับ
กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง กรรมที่สร้างมันมาด้วยตัวเอง กรรมที่ถูกสะสมมานาน กรรมที่ไม่ได้สร้างในชาติก่อน แต่เป็นกรรมที่สร้างในชาตินี้ และอาจเป็นกรรมที่ต้องแลกด้วยชีวิต
กรรมจากอะไร ผมถามคุณตรงๆเลยนะ ว่าเขาตายด้วยสาเหตุอะไรกันแน่ครับ
แล้วมันจะใช่สาเหตุของเรื่องนี้จริงเหรอวะ หึ อะไรวะเนี่ย หรือ PM 2.5 จะเป็นสาเหตุของเรื่องนี้จริงๆวะ ทำกิจกรรมในที่โล่งแจ้ง การสูดดมฝุ่นควัน ฝุ่นควันที่เกิดจากการสัญจรของรถบนถนน
ก็เนาะก็ตามสภาพนะครับโดยที่ว่า PM 2.5 เนี่ยมันเยอะด้วยเนาะแล้วก็ซึ่งก็เป็นสาเหตุนะครับทำให้เพื่อนคุณเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตกรวมไปถึงเกิดสภาวะหัวใจล้มเหลวระหว่างที่หมอกำลังทำการรักษาด้วย ก็นี่ก็เป็นสาเหตุการตายเนาะเดี๋ยวหมอจะทำเป็นใบมรณบัตรให้นะหมอเสียใจด้วย
ผมที่ไม่อยากให้ทุกคนสูญเสียคนที่สำคัญไป เหมือนกับผม
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการป้องกันตนเองจากฝุ่น PM 2.5 กันครับ งั้นทุกคนพร้อมแก้พฤติกรรมกันหรือยังครับ